กราบสวัสดีและสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ <coughs> วันนี้เราก็จะมาเล่น แรงโหมดคู่นะครับผม ก็ โดย skill ตัวละครก็เอามาแบบใหม่ๆบ้างนะ ก็ ฮายาโตะ อะไรวะ skill ที่อะไรวะอ่าโมโคแล้วก็ อ่าคาคาเพลล่าไม่ใช่คาเพลล่าตัวเฮียอะไรนี่แหละช่างแม่งเหอะ เออทุกคน เราก็มาลงแรงโดย กับพี่โชคเหมือนเดิมนะครับ หืม ลงพีมา ตอนแรกเราลงแต่ด้านล่างใช่ไหมเรามาลงด้านบนบ้าง ตรงนี้น่าจะเห็นเป็นช็อตไฮไลท์แล้วมั้งแหละ นี่นะครับ ได้ปืนทอมทรงทอมสันนะครับ บูม กระโดดไม่โดน เปิดโคโรโน่จังหวะนี้ว่าไง โอ้โห ยิงมั่ว หัวแตกไปดิ แล้วก็อัดตูดเหมือนเดิมนะ อืม อันนี้ผมก็จะไป ไปหานายกนะครับ ไปหานายกทำไมวะ หาคนดีคนอยู่ด้านหน้า เออ นะครับวันนี้ อือขาวเตอะตอนนี้ว่าไง แดงเถือก ไม่แดงเถือกดิ อัดหัว โดนหัว อัดหัวแล้วก็ เออ ช่างเถอะ นั่นแหละ อันนี้ผมก็ อยู่แรงอะไรไม่รู้ ไม่รู้ อืม เล่นๆไปเถอะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วย พยายามจะลงให้อยู่นะครับ อืม <coughs> อะไร เป็นเป็นที่อะไรเนี่ยวันเนี้ย แจ้งเตือนอีกครับ อืม บ้านใครฝนตกบ้าง บ้านผมก็ฝนตกอยู่นะ โอ้โห แต่ยังวันนี้ไม่มีตัวเลยเจ็บจัดนั่นน่ะเจ็บ เจ็บอยู่ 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 ปืน ปืน ปืนนี้โคตรแรงอ่ะ อืม โคตรแรงเลยนะครับ นะครับ โอ้โห นี่แม่งไม่ดาว โอ้โห ตายไปดิ เหลือไม่โชคเราเก็บไป ก็ธรรมดานะครับ เขาก็ตึงอยู่แล้ว โอ้โห ด้านบน ไม่ได้ตึง อ๋อนี่หน้าล็อบบี้ผู้หญิง ทรงผัวแบกใช่ไหมเนี่ย เออ มันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งซ้ำไปก่อนนะครับ อืม อีกตัวอยู่กับพี่โชคนะครับ เราจะไปดูนะครับว่า เขาก็ยิงได้แล้วนะครับ อืม ทำไมวันนี้กูมาแบบดูดีจังวะ หรือว่ามันปกติ เอ้ย หรือว่าไม่ได้พูดเกิน ไม่ได้พูด <coughs> ไม่ได้ทำคลิปเกินมากเกินไป เออ นั่นแหละ เราก็จะไปเก็บของนะครับ อันนี้ก็เป็นใส่เสื้ออื่นบ้างนะครับ เสื้อแรงฮีโร่ไก่นะครับ อืม แต่งตัวเซตใหม่บ้างก็ ก็เอ่ออะไรวะ หมวกหูฟังแล้วก็ หน้ากากขาวแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ แล้วก็เสื้อแดงแดง แล้วก็ เสื้อดำนะครับ แล้วก็รองเท้าเทควันโดนะครับ อืม จังหวะนี้ของก็เริ่มฟูแล้วนะครับ ก็ถือว่าฟูแล้วแหละ ติดใจปืนทอมสันว่ะทุกคน โอ้โห แม่งลากหัวโคตรง่าย เออ
Nope.
ก็ เป็นเพราะพี่เองนะ ปรับปืนเนี่ย
ปัง
อืม นั่นแหละ ทำเองนะครับ เออ เหลือยี่สิบเก้าคน ก็ ตึงไม่ตึงไม่รู้ มีให้เล่นก็เล่นไปเหอะ นั่นแหละ ผมไม่พูดมากครับ ไม่อยากพูดมาก เข้าใจไหม แต่กูก็พูดอยู่นะ ถ้ากูจะ บอกแล้วจะบอกคนดูว่าไม่อยากพูดมาก เฮ้อ แม่งมีตัวอีก คารถนั่นนั่น นั่นแหละ ตายคารถไปดิ เป็นไง สังหาร อืม โชว์อตูดไปทีนึงอ่ะ เปิดโคโน่รอเลย เดี๋ยวเลสโซนแตกสอง แตกสองสวยพี่สวย อืม สกิลพาโลมามันก็ ทำให้เราเก็บของได้เยอะนะครับ นั่นแหละ เก็บของได้เยอะ เฮ้อ แล้วก็ยืนทำอะไรไม่รู้นะครับ รอเลสโซนมันเสร็จ นั่นแหละครับ ช่วงนี้สับตะไคร้ผมไม่ค่อยขึ้นเลย เพราะผมไม่ค่อยลงคลิปใช่ไหมครับ ผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ไม่ได้ลงคลิปอะ แม่งได้ปืน เอ เค แล้วด้วย มาดิ โอ้โห ไอวอลมีแปดลูกนะครับ นั่นแหละ ก็ธรรมดานะครับผม มีตั้งแปดลูกอะ ชิปก็มีด้วย อืม ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ นั่นแหละ ช่วยช่วยกันกดกดนะครับ ไม่รู้มีตัวหรือเปล่าเอ้ย ไปเก็บแอร์ดรอปดีกว่าเหมือน มีตัวหรือเปล่าวะนั่น ที่เรารู้เอ้ยมีตัว มาดี ผมจะเป็นตำแหน่งโค้ชที่ดีและไม่ดีนะครับ ทำไมโคโน่เป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่รู้เหมือนกันสิ เนี่ยครับดาวไปดีตำแหน่งโค้ช ตายไหมโอ้โห ให้พี่โชคจัดการครับผมยิงเจ็บละ เป็นไงเก็บสองพี่ผมพี่ผม เก็บสองอะครับ อืม นั่นแหละ อะไรวะเหรียญกูมีสองพัน ถูกละ อืมดูครับดูของโคตรฟูอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่อ่ะฟูจัด บอกเลย <coughs> นี่นะครับ นี่นะครับกูจะพูดนี่นะครับทำไมนักหนาวะ นี่นะครับ นี่ครับโชว์โชว์โชว์ลงรถไปทีนึงนะครับ อืมแหละ ไปละไปรอนด้วยสิไปไปนะครับ ไปตามหารักแท้ครับอืม เฮ้ย ผมว่าคลิปผมต้องมีคำคมคำคมแล้วแหละ อะไรวะคลิปคลิปละหนึ่งคำคม อะไรวะ ครับอืมเดี๋ยวคิดคำคมแป๊บ ขับรถอะระวังหลับในนอกใจระวังหลับยาว <laughs> โคตรชอบเลยเห็นคนเขาพูดใน ติ๊กต็อก เยอะ ไอเนี่ยคำคมเนี้ย จริงเยอะจัด ไม่ใช่เยอะสิคนแก่พูดนั่นแหละ เฮ้ย เหมือนมีตัวนะได้ยินเสียงเท้า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจังหวะนี้บาดขวายิงเพื่อหวังผล เช็ดลูกหัวแตกระยะจูบ มาดี ไม่ได้ตึง ก็ไม่ได้ตึง เหลือยี่สิบเอ็ดคนก็ไม่ได้ตึง เป็นไรวะเนี่ยมันคนหือหือคนหือเลย หือจัดอะ เออโอ้ยมีตัวชุบด้วย ไปดีกว่า ลา คนเยอะจังวะเอ้ยมีตัว อ่าได้ มาดิ เอ้ยไม่โดนหัวโคตรเอ๋อเลยไม่ได้เล่นอ่ะไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าจะเล่นอยู่ ไอ้เจ็บนั่นนั่น โอ้โหปืนกูแม่งโคตรเบาเลยเอาปืนไอ้นี่ยิงดีกว่า นะครับอืมตั้งไอ้วอลอย่างไวครับ ตึงครับผมไม่ตึงหรอกครับแต่พี่ผมตึงไอ้ฮิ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  แตกสองสวยพี่สวย แตกสองสวยพี่สวยอืมโคตรฮิตโคตรตึง สมัยกงสมัยก่อนไอ้คำเนี้ย แล้วก็พันยานะครับ อือหือ ด้วยว่าผมมีโคตรเยอะเลย เกินปุยมุย อะไร โอ้โห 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 รถกูอยู่โคตรไกลคนอยู่ตรงนี้แต่รถไปตรงนั้น เกินปุยมุย นี่นะครับทุกคน บางทีก็ตัดไม่ตัดนะครับ ก็ตัดมาอยู่ตรงริมเขื่อนเลยนะครับในวันนี้ว่าไง แตกแล้วล่ะไวเกินอือหือไอวอลแม่งก็อย่าโคตรเยอะ เยอะจัดบอกเลยเยอะจัดจัด ยาผมมีเก้ากล่องอะ จะวัดหรือเปล่ายาโคตรเยอะ ได้หกคิวแล้วนะครับทุกคนก็บวกเต็มนะครับ บวกเต็มละ อืม เดี๋ยวผมจะไป ไปไหนดีวะ ไม่รู้สิ แนะนำ skill ที่ไต่ rank นะครับก็ไฮโตะนะครับ แนะนำเลยแนะนำจัดอ่ะ นั่นแหละ อืม ไปฮะ โอ้โหเป็นไงเป็นไงมึงก็ต้องมีรูแปง กูเริ่มหลอนละ อือหือ โอ้โหมีตัว อือหือรถจะระเบิด ดูดูทุกคนดูดูรถดิ รถจะระเบิดแล้วอ่ะดูดิ โอ้โหดู จะเอาให้นั่นขนาดนั้นเลยเหรอ เกินปุยมุ้ย หมันไส้ตัวนี้มากเลยมอไซค์อ่ะ อยากฆ่ามันมากเลย เอ้ยมีตัว เฮ้ยเอ้ยมันโดดละ เป็นไง ไก่ หมายถึงผมว่าไก่เขาไม่ไก่ โดยบอกผมมียี่สิบสองลูกนะครับ มีอยากทรงนะยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะกักไอวอลนะครับ พอมีไอวอลเยอะเราจะชอบกักไอวอลว่าไหม ผมอีกคนนึงนะที่ชอบกักไอวอลเห็นไหมกูกักไอวอลแล้วกูก็ตายจะกักทำไม ไม่เป็นไรครับพี่โชคเรามีเหรียญเยอะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับมีเหรียญเยอะ เป็นไง พี่ผมพี่ผมนะครับ เขาแปดคิวผมหกคิวอืม เฮ้อกูจะตายไหมเนี่ยเออถึงกูตายเขาก็มีเหรียญชุบ โอ้โห อะไรวะ เหลือเก้าคนถ้าไม่รวมเราเป็นไงจังหวะนี้เก็บศพ กดโคโน่ปุ๊บโอ้โหหัวไม่แตก อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเจ็บจัดเลยนะนั่น เออแต่พี่ผมเขาก็มีเหรียญชุบเรื่อยๆครับอืม ทำไมหรอเขามีเหรียญชุบ อืม ผมก็จะลงที่เดิมๆนะครับแล้วก็ทำเกินไปไหมครับธรรมดา อือหือเราก็จะลงมาที่ศพเดิมแล้วเราก็ได้ลืมตาตื่นดูโลกนะครับ แม่งเอาไอ้วอลกูไปหมดเลยเหี้ยเอ้ย ตายไปดิเออสวยโอ้โหดูเลือดกูดิ ดูเลือดครับดูเลือดดูเลือดกูเหลือสองอ่ะเออ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ซ้ำด้วย ถ้ามีเสียงเข้ารบกวนอะไรต้องขออภัยนะครับ ไอ้วอลมันมีเจ็ดลูกครับก็ ธรรมดาครับไอ้วอลมีเจ็ดลูก นั่นแหละ เหลือเจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคิวโอ้โห นี่นะครับ เราก็มีคนทักมาอีกแล้วทักมาทำไมนักหนาโอ้ คนเขาทำคลิปอยู่ทักมาทำไม เฮ้ย เจ็บจัดนั่นเจ็บจัดอะเจ็บจัดอะบอกเลยเจ็บจัดอะ เจ็บจัดอะเจ็บจัดอะ หืมเอาไอ้วอลแป๊บ มีสิบลูกครับ อือหือ คลิปนี้ก็ธรรมดาธรรมดาหน่อยนะครับไม่ได้ไม่มีไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วคนจะทักมาอะไรนักหนาครับเนี่ย เออ คนก็ทำคลิปอยู่ แม่งต่อยฟันร่วงเลยคนก็ทำคลิปยังมาทักมาเนาะ ห่วย อืมผมจะยิงเลยผมทำมือนะครับผมทำมือ ผมจะยิงแชทใส่ทุกคนเลย อือหืออือหืออือหือไอวอเฮียโคตรเยอะ เฮีย อือหืออือหือกดโคโรโน่ ปึ๊บปึ๊บเย็ดดูสเต็ปสเต็ปโคตรกลางไอวออ่ะ กูเล่นโคตรโง่เลย เช็ดลูกมันซองควงด้วย อือหือโอ้โหเฮีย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  ซ้ำไม่ได้นะครับขอพันยาก่อน ถึงยังไงผมก็ตายเหมือนเดิมนะครับ พันยาแป๊บพันยาแป๊บ มันอยู่ไหนวะเนี่ย เจาะไอ้วอลแม่งไปเลยโอ้โหอยู่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอ้โหหัวไม่ตาย โอ้จบละสำหรับคลิปนี้ก็ ขอมีเพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เพราะเกมนี้ก็ขึ้น heroic ด้วยเออ วินาทีขึ้น heroic เฮดดู สัญลักษณ์ที่ นั่นแหละ สัญลักษณ์ที่เจ็ดนะครับบ๊ายบายไปละ